สวัสดีครับสมาชิก ครับท่านนะครับ ผมธวัฒน์นะครับ ตามที่ผมบอกไว้ว่า แต่ละเดือนนะครับ ผมจะมาอัปเดตคลิปใหม่ๆ เพื่อที่จะสอนแล้วก็ หาหุ้นต้นทางดีๆ มาให้นะครับ แล้วก็จะแนะนำทริคต่างๆ ว่าทำไมหุ้นตัวนี้ถึงน่าสนใจนะครับ เราก็จะเสริมความรู้ใหม่ๆเข้าไปเรื่อยๆนะครับแต่นั้น เดือนนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของเดือนนะครับ ก็คือคลิป ดังนั้นบางครั้งอาจจะมีคลิปที่2นะครับ แต่อย่างน้อยต้องมี 1 คลิปนะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าได้ผมจะมาเพิ่มนะครับ หุ้นตัวใหม่ๆ ที่น่าสนใจของเดือนนี้นะครับ แล้วก็จะมาแนะนำว่าทำไมมันถึงน่าสนใจ แล้วก็ เราควรจะดูตรงไหนบ้างนะครับ ว่าตรงนี้มันจะไปได้ถึงไหนนะครับ แนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมจะสอนเรื่องของการดูแนวรับแนวต้านเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ ดังนั้นหุ้นวันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือหุ้น VPO นะครับ VPO ถ้าบางคนอาจจะไม่ทราบเนี่ย VPO ก็เป็น ผู้ผลิตน้ำมันปาล์มรายใหญ่นะครับ เป็น น้ำมันปาล์มแปรรูปหรือน้ำมันปาล์มดิบต่างๆนะครับ แต่นั้นหุ้นตัวนี้จะมีความสัมพันธ์กับ เขาเรียกอะไรอะราคาน้ำมันปาล์มโลกค่อนข้างสูงนะครับ หลายๆหุ้นครั้งหุ้น PO เนี่ยมีการวิ่งเป็นรอบๆนะครับ ก็คือมีขาขึ้นขาลงค่อนข้าง เป็นระยะเดือนเหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าหุ้น VPO ตอนนี้ทำไมผมถึงมาแนะนำแล้วก็มีความน่าสนใจตรงไหนนะครับงั้นเราจะมาเริ่มกันมาดูที่ว่า ทำไมหุ้น VPO ถึงน่าสนใจ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่งบนะครับ ถ้าทุกคนจำได้ผมจะพูดถึงงบก่อนเสมอว่า หุ้นที่เราจะเล่น ควรจะมีงบการเงินที่ดีนะครับ มีที่ดียังไงก็คือต้องดีกว่าปีก่อนอย่างน้อยทั้งปีหรือว่า Q by Q ก็คือว่าเทียบกับ quarter ที่แล้วกับ quarter นี้ดียังไงนะครับ แล้วเรามาดูนะครับว่างบเป็นยังไงบ้าง ดังนั้นการที่เราจะดูงบ เราต้องไปดู ขออภัยนะครับ ดู เรื่องของการหางบก่อน โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ผมได้ search ก็คือ VPO ผม search ไว้รอแล้วนะครับ ดังนั้นผมก็พิมพ์รอไว้ละ เราก็แค่กด VPO แล้วก็ตามด้วยคำว่างบการเงินนะครับ แล้วก็เราก็กด นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ ลิงก์ที่ผมอยากจะให้ดูก็คือลิงก์ของ set.or.th เป็นหลักนะครับ เป็นหลักก็คือ ตัวนี้จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องที่สุด เราก็กดเข้าไปดูที่ VPO ส่วนใหญ่ พอเรากดเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ขออนุญาต ผมขออนุญาตดึง stylus ออกมาก่อน โอเคนะฮะ เรามากดที่ผลประกอบการ สำคัญนะครับ จะเห็นว่า จะเจอคำว่างบการเงินเห็นไหมครับก็ จะมีงบการเงินอย่างที่ผมเคยสอนการดูงบการเงินนะครับงบการเงินของ Settrade นะครับจะมีลักษณะของการย้อนหลังไปได้ดูได้ ทั้งหมด4 ปี 4 ปีก็คือล่าสุดก็คือปีอันนี้ปี65นะครับ ปี65นะครับปี64ย้อนหลังไป1ปีก็คือ64 63 62แล้วก็61นะครับเรามาดูว่างบการเงินแต่ละตัวเป็นอย่างไรนะผมบอกไปแล้วราคานี้เรามาเจาะกันที่ เรื่องของ กำไรสุทธิโดยตรงเลยเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ย ผมเคยสอนไปแล้วว่า สินทรัพย์รวมหนี้สินส่วนของผู้ถือหุ้น มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วผมแนะนำว่า ไม่ควรจะเพิ่มขึ้นหมายถึงว่าจำนวนหุ้นไม่มีการเพิ่มทุนนะครับ แล้วเราก็ดูเห็นไหมครับตัวนี้ก็คือไม่มีการเพิ่มทุนเป็นลักษณะของหุ้นที่ดีนะครับมันมีการมาเพิ่มทุนแบ่งกำไรแล้วก็ดึงเงินเราไปเรื่อยๆนะครับ โอเคผ่านละ เรามาดูที่กำไรสุทธิ เห็นไหมครับเรามาดูว่าช่วงเห็นไหมครับ VPO เนี่ยเนื่องจากว่าช่วงโควิดนะครับมีการใช้แล้วก็เศรษฐกิจตกต่ำ แต่นั้นผลประกอบการจะเป็นลบ เมื่อสัก3 ปีที่แล้วก็คือจะติดลบเริ่มดีขึ้นก็คือหลังจากโควิดเห็นไหมครับชัดเจนนะครับพอปีที่แล้วดีขึ้นมาชัดเจนหลังจากเป็นบวก VPO ราคาก็เริ่มพุ่งขึ้นมา แล้วมาดูปีนี้เห็นไหมครับ ชัดเจนแล้วว่าปีนี้ เมื่อทั้งปีที่แล้ว มีกำไรอยู่แค่46ล้านต้องเข้าใจนะครับว่า PO ไม่ใช่หุ้นใหญ่หุ้นใหญ่ก็คือ มีลักษณะของกำไรหรือว่า เป็นหลายๆร้อยล้านเป็นระดับ10เป็นหลักร้อยล้านอะไรเงี้ยครับตัวนี้ก็คือประมาณกลางๆเป็นอยู่ในหุ้นตลาดใหม่นะครับ เพราะนั้นก็ปริมาณของหุ้นก็จะไม่มากนัก เรามาดูว่าปีที่แล้วกำไรอยู่ที่ 46.22 นะครับ พอมาดูปีนี้เห็นไหมครับชัดเจนเลยว่า งบประมาณดีขึ้นมากมาย ดียังไงครับก็คือแค่6เดือนเนี่ย VPO กำไรไปแล้ว75ล้าน นั่นคือแค่ครึ่งปีกำไรมากกว่าปีที่แล้วไป ทั้งหมดแล้วนะครับแต่นั้นเหลืออีกทั้งหมด ครึ่งปีก็คือ6เดือน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆมันเลยมาแล้วแต่ว่าผลประกอบการของ Q3 ยังไม่ออก โดยลักษณะของการมองว่าน่าจะเป็นทางบวกแน่นอนนะครับเพราะว่าทิศทางมันเป็นอย่างนั้นอ่ะโอเคเราถือว่าผ่านนะครับหุ้นตัวนี้กำไรผ่านแล้วก็เป็นลักษณะของผ่านแบบ ฉิวๆเลยสบายๆ โอเคงั้นผ่านเรื่องของงบแล้วเรามาดูว่า PPO จะเห็นว่า จะดูว่าทำไมราคามันลงตกมาแต่ราคา งบดีแต่ทำไมราคาลงนะครับ เพราะว่า VPO เนี่ยเวลามัน เวลามันวิ่งมันจะสัมพันธ์กับราคาของน้ำมันปาล์ม เรามาดูราคาน้ำมันปาล์มโลกอันนี้ผมเพิ่งกดเมื่อตะกี้เลย ล่าสุดเห็นไหมครับวันนี้ราคาล่าสุดเพิ่มขึ้นมาชัดเจน โอ้โหเพิ่มแรง โอ้แรงมากนะครับจะเห็นว่าเพิ่มขึ้นมา137 จุดนะครับก็คือประมาณ 3.7% แน่นอนว่าแรงส่งแรงพอสมควร แล้วก็ VPO ผมจะเห็นว่าในลักษณะเนี้ย อันนี้คือแนวรับของราคาของตัวดัชนีนะครับของน้ำมันปาล์มนะครับ เนี่ยครับ ก็คือพอมันมาชนตรงนี้แนวรับจะเห็นชัดเจนจะอยู่ที่ประมาณสัก 3,600 นะครับแต่มีการหลุดลงมาก็คืออยู่ที่ประมาณ 3,400 กว่าๆแล้วก็ดีดขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีละเพราะดีดตีกลับมาผ่านแนวรับได้นะครับหมายถึงว่าตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างต่ำมากๆละจะมีแต่แนวโน้มไปทางบวกมากกว่า โอเคอาจจะแกว่งอยู่ตรงนี้เท่านั้นแต่ตอนนี้ก็คือภาพเป็นบวกนะครับ มาดูล่าสุดก็คือบวก137จุดนะครับก็คือเป็นทางบวกละโอเคงั้นถือว่าผ่านเรามาดูภาพรวมๆภาพใหญ่ๆนะครับ ย้อนหลังไป1 ปี เห็นไหมครับจะเห็นว่า VPO เนี่ยราคามันเคยขึ้นไประดับ 7,000 จุดนะครับแต่พอตรงเนี้ย จะเห็นเลยว่าตรงนี้เป็นโซนเขาเรียกว่าถ้าโซนนี้ถ้าเรียกว่าโซนนี้ก็คือโซนสูงนะครับแต่โซนลงมาตรงนี้ก็คือโซนล่างเห็นไหมครับโซนล่างเป็นโซนอะไรที่ปลอดภัยผมมักจะสอนเสมอว่าให้เล่นหุ้นถ้าเป็นไปได้เล่นหุ้นโซนล่างดีกว่าปลอดภัยมากกว่า ถึงเราพลาดยังไงเราก็รอที่จะหลุดได้ง่ายมากกว่านะครับแต่นั้นโซนล่างแล้วมักจะเป็นการโซนสะสม ก่อนที่จะขึ้นไปดังนั้นไม่ว่าจะส่วนของในดัชนีเองหรือว่าราคาของหุ้นน้ำ VPO เองนะครับแต่นั้นก็จะเป็นลักษณะของการสะสม ก่อนที่จะขึ้นไปรอบใหม่ โอเคงั้นตรงนี้ผมพูดว่า งบดีงบผ่าน แล้วก็ลักษณะของ โซนของตัวดัชนีราคาน้ำมันปาล์มก็ดีนะครับก็คือตอนนี้มีการตีขึ้นมาแล้วก็อยู่ในลักษณะของโซนสะสมเรียบร้อยแล้วนะครับรอในวันที่ตลาดดีแล้วก็พร้อมที่จะขึ้นมากับหุ้นตัวอื่น แล้วเสร็จแล้วอะไรครับเราก็กลับมาดูที่ ราคากราฟนะครับโอเคใช่ไหมครับเรามาดูว่าตอนนี้ราคา VPO อยู่เท่าไหร่ มาดูกราฟ หุ้น VPO โอเค แป๊บนึงครับVPO เห็นไหมครับตอนนี้ราคา VPO จะเห็นว่าสัญญาณดีชัดเจน เพราะว่าเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วว่าลักษณะของมันสัมพันธ์กับราคาของน้ำมันปาล์มโลกดัชนีน้ำมันปาล์ม ตัว VPO ก็เลยขึ้นมาตามดัชนีน้ำมันปาล์มเช่นกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวหลักๆที่ผมจะให้ดูก็คือว่า 1 แท่งเทียนเนี่ยอันนี้แน่นอนอยู่แล้วเราต้องดูนะครับแท่งเทียนมีการไหลลงมาตลอด ก็คือมีการแท่งแดงแท่งแดง หลังจากนั้นมันเริ่มหยุดนี่ครับ การหยุดลงก็คือแนวรับนั่นเองตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ1บาท30 สตางค์เห็นไหมครับ แต่ว่ามันจะมีการหลุดลงมาอยู่ที่ประมาณสักเพราะว่าเนื่องจากดัชนีมันกดด้วยนะครับเพราะว่าภาพตลาดของดัชนีมันเป็นขาลงนะครับก็จะหลุดลงมาหน่อยแต่ว่าจะหลุดจะอยู่ไม่นานวันสองวันแล้วมันก็จะตีกลับขึ้นไปนะครับอยู่ที่ประมาณ 1.26 พอตรงเนี้ย 1.30 เอาอยู่ หลังจากนั้นก็จะเริ่มขึ้นเห็นไหมครับตัวแท่งเทียนชัดเจน วันแรกเนี่ยเนื่องจากว่ามันไหลลงมาเนี่ย แล้วทางผมเชื่อว่ามีรายใหญ่คุมราคาตรงหุ้น VPO อยู่ พอเขาเห็นแล้วทิศทางจะเริ่มกลับตัวเขาก็จะเรียกหุ้นกลับมาก่อน วิธีการเรียกหุ้นกลับมายังไงผมสอนประจำว่า เขาจะทำการลากหุ้นเนี่ยครับ แท่งเขียวตัวนี้แล้วก็มีหางยาวเนี่ยลากขึ้นไปสูงๆแล้วก็ ปล่อยไหลลงมาอาจจะลากเปิดแล้วก็วิ่งขึ้นไประหว่างวันแล้วก็ไหลลงมาเพราะว่าแต่นั้นพอมันไหลลงมาเกิดอะไรขึ้นครับทุกคนเห็นไหมครับถ้าเขาซื้ออยู่ตรงเนี้ย แท่งแดงๆตรงเนี้ยแน่นอนตรงนี้เขายังได้กำไรเกิดอะไรขึ้นครับเขาจะต้องรีบขายใช่ไหมครับผมก็บอกโอ้พอหุ้นมันไหลลงอ่ะกำไรที่เราเห็นอยู่แล้วค่อยๆไหลลงไหลลงจนจะลบอยู่แล้วเขาก็ต้องขาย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 นั่นนะแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ก็คือทางเจ้าหรือว่ารายใหญ่เนี่ยเขาจะเอาบิดรอรับเนี่ยเก็บหุ้นตรงนี้ไว้นะครับเก็บหุ้นตรงนี้ไว้1นะครับโอเคได้1ก้อนละ เดี๋ยวเราจะไปดูแท่งวอลลุ่มกันหน่อยนี่ครับแท่งวอลลุ่มก็อยู่นี่เห็นไหมครับแท่งมันเริ่มกระโดดขึ้นมาชัดเจน มีการเพิ่มสูงของวอลลุ่มชัดเจนนะครับอ่ะจบหลังจากนั้น วันต่อมาก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับยกขึ้นมาแล้วก็ไหลลง เมื่อ วันศุกร์ล่าสุดก็ทำลักษณะเดียวกัน อันนี้คือเปิดต่ำแล้ววิ่งขึ้นไปจริงๆอ่ะ พอเปิดต่ำวิ่งขึ้นไปแล้วก็ราคามันจะยกขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับ หลังจากตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณบาท36แล้วก็วันนี้ก็ปิดบาท36แต่วันนี้เห็นไหมครับ มาปิดบาท43ชัดเจนมากว่าพร้อมขึ้นมากๆนะครับโอเคงั้นจบเรื่องแท่งเทียนละมีการกวาดหุ้นชัดเจนตรงบริเวณนี้แล้วก็แท่งเทียนสวยนะครับก็คือวิ่งจะวิ่งขึ้นไป ทั้งที่เราก็รู้ใช่ไหมครับว่าวันศุกร์เกิดอะไรขึ้นวันศุกร์หุ้นลงเละเทะเลยนะครับลงประมาณโอ้โหไปแบบเยอะมากนะครับแต่ว่าหุ้นวิ่งสวนขึ้นไปนะครับ แน่นอนว่านี่คือสัญญาณที่ดีก็คือแข็งกว่าตลาดนะผมมักจะบอกให้เหมือนว่าให้พยายามซื้อหุ้นที่แข็งกว่าตลาดอ่ะโอเคผ่านนะครับแท่งเทียนผ่าน แล้วก็แนวต้านอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูแนวต้านทีหลังอ่ะตรงนี้คือแนวรับก็คือเราพร้อมที่คนที่จะซื้อในราคานี้ลงมาละเพราะว่าจะเห็นว่าหุ้นเวลาที่มันมีฐานตรงเนี้ยมันจะไม่ไหลลงมันจะไม่เกิดแท่งแดงละจะไม่มีหางข้างล่างด้วยเห็นไหมครับ หางข้างล่างหมายถึงว่าราคาลงก่อนแล้วก็ขึ้นแต่ตรงนี้มันเปิดขึ้นมาเนี่ยอย่างมากมันก็จะลงอีกไม่มากอยู่ที่บาท43ลงมาสามารถที่จะ ซื้อได้หมดในราคาที่เหมาะสมนะครับก็คือว่าปลอดภัยโอกาสที่จะขึ้นมากกว่านะครับหลังจากนั้นเรามาดูที่ MACD นะครับ MACD ก็คือตัวเส้นสี สีน้ำตาลที่ผมสอนประจำก็คือ EMA 12 วันใช่ไหมครับผมบอกเสมอว่า EMA 12 วันถ้าเกิดมีการหักขึ้นผมมักจะเรียกอะไรครับก็คือหุ้น6โมงเช้านี่เองนะครับหุ้น6โมงเช้าเห็นไหมครับหลังจากนั้นลงนั้นจะเห็นว่าเวลาถ้าเราปล่อยหุ้นเราต้องปล่อยตั้งแต่บริเวณนี้แหละ นะครับพอมันตัดกันลงมาแล้วเราต้องออกตั้งแต่ ราคาที่ประมาณบาทนั่นแหละบาท43นะครับแต่ว่าพอมันกลับขึ้นมามันไหลลงมาเนี่ยแล้วมันตีขึ้นมาใหม่แน่นอนมันอาจจะกลับมาที่เดิมแต่ว่าเราก็ปลอดภัยละเราจะไม่ไหลลงไปในโซนต่ำแบบนี้นะครับถึงถ้าเกิดเรามองเห็นภาพนี้เราจะเข้าตั้งแต่บาท30กว่าแล้วก็ได้แต่ไม่เป็นไรตรงนี้ยังถือว่าอยู่ในโซนของการสะสมหุ้นตรงนี้อยู่นะครับ พอ EMA 12 วันหรือว่าMACD นั่นเองเห็นไหมครับที่ผมสอนก็คือมี MACD ก็คือ EMA 12 วัน ก็คือเส้นเร็วเห็นไหมครับมันจะหักตัวเร็วขึ้นก่อน แต่พอ EMA 26 วันคือเส้นสีเขียวฟ้านี่ครับนะครับพอแตะกันก็คือผมมักจะเรียกมันว่าหุ้นประมาณ7โมงเช้าก็คือพร้อมนะแม่เนี่ยมันมีการเซตตัวของตัวแท่งเทียนเรียบร้อยแล้วก็มีลักษณะของตัวMACD ตัดแตะหรือตัดกับตัวSignal นะฮะ EMA 10 26 วันก็จะเรียกว่า Signal นะครับถ้าใครเรียนก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาดูหลังจากนั้นโอเคผ่าน2ผ่านละอ่ะมาดูของ STO ก็คือ Sto เส้น Stochastic นะครับ ตัว 933 นี่ผมบอกแล้วว่าเป็นตั้งค่ามาตรฐานนะครับก็คือ Sto K Sto K ก็คือเส้น สีฟ้าเขียวนะครับ Sto แดงนะครับ Sto K นี่จะ กลับตัวไวกว่านะครับก็แต่ว่ามันก็วิ่งใกล้ๆเคียงกันนะครับมาดู Sto แดงมันก็จะคล้ายเส้นสัญญาณของ สีแดงก็คือเปอร์เซ็นต์ D นะครับเป็นสัญญาณของ Sto นะครับมันตัดตัวตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันมาพร้อมกันเลยจุดนี้ นะครับตัวตรงนี้กับตัวเนี่ยครับ ผมเคยบอกแล้วว่าที่ผมชอบเรียกว่า อะไรนะ Duo MACD Sto Duo นะครับ MACD Sto Duo นะครับ MACD Sto Duo Sto Duo อ่ะพี่พูดผิดซะอีกอ่ะโอเคพอมันกลับตัวเห็นไหมครับเนี่ยจุดเนี้ยคือ จุดที่ควรมองเริ่มมองละเริ่มน่าเข้าซื้อนะครับแต่พอมันไหลลงมาเนี่ยจริงๆถ้าเป็นผมผมจะเข้าตั้งแต่ตรงเนี้ยเพราะมันชัดแล้วว่า มันมีการกวาดหุ้นอย่างมากถ้ามันลงมันก็ไม่เยอะละแต่ไม่เป็นไรพอเรามาเข้าตัวเนี้ยมันก็จะได้จุดอีกจุดหนึ่ง ที่สำคัญก็คือเป็นจุดที่ mark ที่ว่าพร้อมที่จะขึ้นรอบก็คือว่า จุดที่EMA 12 วันแตะกับ EMA 26 วันก็คือเส้นสัญญาณนะครับได้ละ3จุด Sto ก็เป็นขาขึ้นวิ่งมาจากเขาเรียกอะไร วิ่งมาจากโซนล่างโซนเขาเรียกว่า Oversold ของ Sto เห็นไหมครับ oversold ของ Sto ก็คือต่ำ20 ลงมานะครับถ้าใครเรียนจะจำได้นะครับตัดลงมาเส้นที่ Sto ไหลลงมาตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเห็นไหมครับบางที Sto มันมีการตีขึ้นแต่อย่าไปสนใจมันเพราะว่าถ้า MACD ยังไหลลงอยู่เรื่อยๆอย่าไปให้ความสำคัญกับ Sto อย่างเงี้ยตีขึ้นไปก็อันตรายนะครับเพราะว่าในเมื่อ MACD มันยังไม่ได้บอกให้เราเตรียมเข้าซื้อแต่ว่าถ้า MACD ดีขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเรามอง Sto ไปด้วย Sto เป็นขาขึ้นโอเคเราเข้า แท่งเทียนสวยเป็นตีวิ่งแนวทางขึ้นนะครับ MACD วิ่งขึ้น แล้วก็เส้น STO หรือ Sto เป็นขาขึ้นหลุดมาจากเห็นไหมหลุดมาจาก low ก็คือเส้นoversold นะครับทะลุขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 30-40 ก็คือเนี่ยเป็นต้นทางจะเรียกยังเรียกว่าต้นทางอยู่แหละเพราะว่ากว่ามันจะมาถึงได้สูงได้ถึงประมาณ 80-90 แต่นั้นขาขึ้นยังได้อีกเยอะนะครับแล้วเรามาดูแท่ง volume เห็นไหมครับแท่ง volume เมื่อกี้ผมบอกแล้วมีการกวาดหุ้นตรงเนี้ย นะครับนั่นนะจำได้นะครับกวาดหุ้นตรงเนี้ยนั่นนะก็ไม่เยอะมากนะครับก็แต่ว่าจะเห็นว่ามันเยอะชัดเจนเลยมาจากตัวนี้มันเล็กๆน้อยๆแต่ตัวนี้มันเพิ่มขึ้นมาเป็น9ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ8ล้านอ่ะไม่เป็นไร พอ8ล้านหุ้นแต่ว่าตัวนี้ก็ drop ลงไปก็คือหุ้นเวลามันขึ้นแรงๆเนี่ยวันต่อมามันจะพักตัวอยู่แล้วเป็นธรรมชาติเชื่อผมนะครับพอมาปุ๊บเนี่ยมันพักตัวเห็นไหม volume ก็น้อยเพราะว่าเขารู้ว่าพวกคนที่เล่น day trade จะมาดักแต่คือคิดว่าจะมาซื้อตอนเช้าแล้วไปปล่อยตอนบ่ายเขาก็อยู่นิ่งๆไม่ทำอะไรเห็นไหมครับมันก็ขึ้นมาไม่ได้เยอะแล้วก็ไหลลง บางทีเขาคนไม่ปล่อยก็ขายไม่ทันแล้วก็ต้องปล่อยโดยที่ไม่ได้กำไรหรืออาจจะขาดทุนนะครับแต่พอตัวนี้เห็นไหมครับพอวิ่งเริ่มขึ้นมามีการยกตัวชัดเจนเพราะว่าจำได้ไหมครับว่าเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่า ราคาของน้ำมันปาล์มเนี่ยมันยกขึ้นชัดเจนดังนั้นหุ้นตัวนี้พร้อมที่ขึ้นที่จะไป เห็นไหมครับแรงซื้อ อาจจะมองว่าเท่าๆกับแรงขายแต่จริงๆมันเป็นการทั้งแรงขายแรงซื้อเนี่ยเจ้าถึงจะเป็นขายลงมาเนี่ยส่วนใหญ่เจ้าจะขายนำก็คือเอาวางบิดรอแล้วก็ขายให้ตัวเองแต่ว่าพอหุ้นไหลลงเนี่ย ไอ้คนที่รายย่อยหรือว่าเม่าอย่างเราเนี่ยก็ขายตามใช่ไหมเพราะว่าเขาก็เห็นหุ้นมันไหลลงแล้วก็มักจะขายไปก่อนใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเราก็คิดว่าเดี๋ยวไม่รู้จะลงไปถึงเมื่อไหร่เห็นไหมครับหลังจากนั้นมันลงมาก็เนี่ยคือก้อนเนี่ยเริ่มมีการเก็บทยอยแต่ว่าตัวเนี้ยผมถือว่าทั้งนั้นนะ ถือว่าตรงนี้มันอยู่ในกลุ่มของการสะสมหุ้นเท่านั้น อยู่ในโซนของราคาสะสมหุ้นแต่นั้นเชื่อผมว่าตรงนี้เป็นต้นทางยังต้นทางค่อนข้างมากอยู่เอาเรามาบีบหุ้นบีบกราฟเข้าไป เห็นไหมครับโอ้จะเห็นกราฟเนี่ยมันเริ่มมีการยกมาตั้งแต่ บาท20เลยเห็นไหมครับ สวยมากเลย นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ เห็นไหมครับ ชัดเจนมากๆเลยว่า ราคามันสัมพันธ์กับ ราคาน้ำมันปาล์มมากๆนะครับ เนี่ยฮะมันเริ่มดีขึ้นมาแต่จะเห็นว่าราคาของ VPO นี่ยกมากกว่าราคาของดัชนีน้ำมันปาล์มก็คือพร้อมขึ้นมากกว่า อ่ะจากนั้นเราจะมาดูว่าหลังจากนั้นถ้าเราเข้าซื้อมันจะไปได้ที่ประมาณที่เท่าไหร่ เรามาดูว่า VPO ถ้าเรามองเนี่ยโซนล่างอยู่ตรงเนี้ย มีการเก็บหุ้นระดับ2 3 2ประมาณ2 ถึง 3 เดือนเห็นไหมครับ สิ่งที่มันจะไปได้นะครับ เราจะมองที่แนวต้าน แนวต้านที่เราเห็นใกล้ๆเลยนะครับอ่ะมาดูแนวต้าน จะสอนการดูแนวต้าน ที่เห็นนะใกล้ๆก็คือว่าแนวต้านที่บาท60เห็นไหมครับ เพราะว่าอะไรครับเนี่ยครับมันไปมันชนก็ไม่ผ่านแล้วมันก็ลง ตัวนี้ก็ชนเกือบๆประมาณน่าจะสักประมาณบาท58ก็ลง แต่นั้นถ้าตัวนี้มันวิ่งขึ้นไปชนประมาณแถวๆบาท59บาท60มันก็อาจจะลง หรือว่าถ้ามันยืนได้มันก็เป็นสัญญาณที่ดีเห็นไหมครับนั้นอันนี้คือแนวต้านแรกแน่นอนนะครับชัดเจนเลย ประมาณแถวๆบาท60หรือบาท59เรารู้แนวต้านใกล้ๆละ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูแนวต้านต่อไป แนวต้านต่อไปเห็นไหมครับ ตัวนี้บาท60แนวต้านต่อไปเห็นได้ชัดเจนกลุ่มแนวต้านก็คือกลุ่มที่มีแท่งเทียนอยู่เยอะๆก็คือคนติดดอยอยู่เยอะๆพูดง่ายอ่ะมาดูเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลยติดดอยตรงเนี้ยเพราะว่าคนติดแล้วพอมันคิดว่าจะขึ้นไงแต่พอมันไหลลงมาบางคนเขาไม่ขายอ่ะเพราะคิดว่าเดี๋ยวอาจจะขึ้นแต่เราก็ติดอยู่เนี้ยติดเต็มไปหมดเลยเนี่ยประมาณบาท80ดังนั้นเราเห็นเป้าแล้วว่า1เป้าแรกก็คือประมาณบาท59หรือบาท60เป้าที่2เป้าระยะ ไกลพอสมควรนะเพราะว่ามาถึงบาท80เนี่ย มันจะได้กำไรดีค่อนข้างมากๆก็คือ 20% ผมเคยบอกแล้วว่าลักษณะของการทำรอบเนี่ย 20% สูงมากนะครับ ถึงตรงนี้เราชนบาทที่บาท80ผมคิดว่าเราถ้ามันชนจริงเราควรจะออกก่อนอาจจะเททั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แต่แนวต้านใหญ่จริงๆนะครับผมบอกให้เลยว่าอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับชัดเจนแถวๆเนี้ย แถว2บาท10 2บาทถ้วนเนี่ยครับเพราะว่าตัวนี้ก็คือไฮเดิมที่มันเคยไปถึงมันเคยไปถึง 2.5 ผมเชื่อเลยมันไม่ไปละจะเห็นแล้วว่า ราคาน้ำมันตลาด มันพีคไปละราคาน้ำมันปาล์มดัชนีมันพีคไปละดังนั้นแถวนี้ไม่น่าจะไปถึงไปแตะแถว2บาทกว่าแน่นอน ความเป็นไปได้มันก็จะอยู่ที่ประมาณ บาท60กับบาท80เห็นไหมครับเนี่ยเรามีเป้าชัดเจนละ เวลาเราซื้อ นะครับเรามองไว้เลยว่าเป้าถ้าเราซื้อที่บาท43ลงมาเนี่ยเรามองว่าใกล้ๆเราอาจจะขายแล้วแต่นะ อาจจะเป็นประมาณบาท50ใกล้ๆก็ได้แล้วก็แต่ผมคิดว่าไอ้บาท60เนี่ยวิ่งไปแตะถึงแน่นะเพราะว่าสัญญาณของการขาขึ้นก็มีนะครับแล้วสัญญาณของการเก็บหุ้นแล้วทิศทางก็ดีทั้งหมดดังนั้น เป้าใหญ่ที่ถัดไปนะครับก็คือถัดไปจากตัวบาท60ก็คือจะเป็นบาท80อยู่ตรงนี้นะครับแต่แน่นอนถึงตรงนั้นถ้ามันยังมีแรงแล้วมันยืนได้เนี่ยจริงๆถ้ามันถึงบาท80ผมแนะนำให้หยุดเล่นหุ้นตัวนี้เดียวปลอดภัย เราไปหาหุ้นตัวอื่นเพราะว่าตรงนั้นน่ะ 20% สูงมากๆแล้วสวยๆแล้วนะครับแต่ว่าไอ้ตรง2บาทเนี่ยเห็นไหมครับคนมันติดเยอะมากเจ้าพยายามจะเลี่ยงเวลามันลากขึ้นไปเนี่ยมันจะพยายามจะไม่ไปแตะตัวเนี้ยไม่ให้คนมันหลุดง่ายๆนะครับ พอ เขาแค่ไปแตะแล้วเขาก็หลบลงมาใช่ไหมครับเนี่ยมันจะหลบหลบหลบแล้วโลมันจะต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับอ่ะโอเคดังนั้น เราสรุปได้แล้วว่าหุ้นตัวนี้ ราคาที่บาท43ลงมาเนี่ยควรซื้อนะครับแล้วทิศทางเป็นดีตั้งแต่แท่งเทียน MACD สโตขาขึ้น แล้วก็การสะสมหุ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัววอลลุ่มที่มีการ พีค่อยๆขยับขึ้นมาจะเรียกว่าพีคงไม่ใช่เพราะว่ามันก็คงมีการเก็บสะสม พอการเก็บสะสมเราถือว่าเป็นต้นทางอยู่นะ การเป็นต้นทางก็คือยังจะไปได้อีกระยะหนึ่งนะครับมองเป้าไกลๆก็คือถ้าผ่านผมตรงนี้ผมมองที่บาท80นะครับ เรามองเป้าใกล้ๆอยู่ที่เป้าใหญ่ใกล้ๆอยู่ที่ประมาณบาท60ก่อน แล้วนะถ้าอย่างนี้ผมอธิบายก็น่าจะเข้าใจง่ายๆนะครับแนวต้านนะครับแนวต้านมันไม่ไปหรอกเพราะว่าคนติดดอยตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลยเจ้ายังไม่ไปเพราะว่าเจ้าไปนี่โอ้เจอแดงๆถล่มขายคนอยากหลุดดอยแต่เวลามันไม่ไปเขาไปใกล้ๆคนก็คิดว่าจะไปแล้วมันก็ไม่ถึงคุณเห็นไหมคุณจะสังเกตเลยว่าถ้าคุณติดดอยเหมือนมันจะมาแล้วเหมือนมันก็ไม่มาเพราะว่า เขารู้ไงว่าคุณอยู่ตรงเนี้ยเขามาไม่ถึงหรอกเหมือนมาเฉียดๆที่คุณลุ้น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 แล้วมันก็ไหลกลับลงไปแล้วคุณก็ติดไปเรื่อยๆนะครับไม่พ้นดอยสักทีนะวิธีการก็คือพอมันไหลกลับลงไปคุณจะต้องยอมตัดใจขายเพราะว่าอย่างเงี้ยถ้ามันมาบาท80ใหม่เราก็ต้องยอมตัดใจอย่างน้อยขาดทุนน้อยหน่อยถ้าเกิดเราติดสูงที่ประมาณ2บาทนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะได้ความรู้เพิ่มขึ้นตั้งแต่เรื่องของเนี่ย แนวต้านตรงนี้นะครับแนวต้านใหญ่นะครับแนวรับตรงล่างตรงนี้อันนี้เห็นไหมครับว่าโลมันยกขึ้นชัดเจนจากบาทแถวๆบาท19บาท18ยกขึ้นมาประมาณบาท25แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่บาท40แล้ว สวยมากนะหุ้นตัวนี้ผมบอกได้เลยดังนั้นถ้าซื้อขาขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็โดยในส่วนของน้ำมันปาล์มนี่นะเอามาเรามาดูเทียบกัน เห็นไหมครับ เนี่ยมันล้อกันไปเลยเนี่ยเส้นล้อตัวน้ำมันปาล์มกับตัวเส้นหุ้นตัวเนี้ยแต่ว่าจะเห็นว่าหุ้นตัวเนี้ยตรงน้ำมันปาล์มมันโลแต่ว่าตัวของราคาตัวนี้มันยก ก็คือจากตัวเนี้ยฐานตัวเนี้ยแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะฮะ ก็คือพูดง่ายๆตัวสัญญาณของหุ้นดีกว่าถ้าตัวนี้จะพร้อมขึ้นมาเนี่ยตัวนี้มันก็จะวิ่งขึ้นไป อย่างไวเลย ดังนั้นถ้าหลายๆคนก็เอาเนี่ยสวยมากเลยผมชอบหุ้นนะเวลามันวิ่งขึ้นไปก็คือมันมีการเก็บเจ้ามันเก็บหุ้นได้คืนไวเมื่อไหร่เขาก็จะไปไวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ผมเลยแนะนำให้ซื้อแล้วก็เรียนรู้กับลักษณะของการทำราคาแล้วก็เส้นทางเดินของราคาไปด้วยกันนะครับโอเคสำหรับคลิปของเดือนนี้ก็จะพอแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าผมมีอะไรใหม่ๆก็จะมาแชร์กันต่อ ขอบคุณมากครับ